สวัสดีครับ งานซ่อมมือถือครับผม มาต่อกันเครื่องที่สองครับผม อันนี้ vivo y เก้าสาม ครับ ซ่อมระบบชาร์จครับผม ชาร์จไม่เข้า กระแสกินน้อยมากครับ ก่อนอื่นเราต้องแกะเครื่องครับ เพื่อที่จะเช็คขั้วแบตครับ เช็คขั้วแบตว่าขั้วแบตหลวมไหม บางทีลูกค้าอาจจะทำหลุดมือครับ หลุดมือได้รับความกระทบกระเทือนแรงขั้วแบตอาจจะ อาจจะหลุดได้ครับ ไม่หลุดก็หลวมครับ อันนี้แกะแบตออกมาแล้วครับ ก็เช็คดูขั้วแบตก็ลองส่องแว่นขยายดูครับ ก็ยังเรียบร้อยดีครับ จะลองกระตุ้นแบตดูครับ ลองใช้ supply ครับ กระตุ้นแบตดูครับ บางทีลูกค้าใช้จนแบตหมดเกลี้ยงครับ ไม่มีไฟเหลือค้างครับ ก็อาจจะชาร์จไม่เข้าครับ ก็แล้วแต่เครื่องครับ บางเครื่องก็เล่นไฟหมดเหลือศูนย์ก็ชาร์จเข้าครับก็จะลองกระตุ้นแบตดูครับ ก็จะปรับไฟกระตุ้นไว้ที่ไม่เกินห้าครับ ไม่เกินห้าโวลต์ครับ ก็ปรับแรงนิดหนึ่งครับ ปกติไฟมือถือก็ไม่เกิน สี่จุดสี่ โวลต์ครับ มาตรฐานครับ สี่จุดสี่ แต่ผมใช้กระตุ้นก็ประมาณไม่เกินห้าครับ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด ครับ บางทีก็ใช้ห้าก็มีครับ บางเครื่องครับ แต่ก็ไม่กล้าใช้ครับ กลัวเครื่องลูกค้าเสีย ส่วนมากจะใช้ที่ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด นี่ก็เยอะแล้วครับ ก็ชาร์จเข้าครับ หลังจากเรากระตุ้นแบตก็ชาร์จเข้าครับ แต่เข้าไม่เยอะครับ ห้าหกร้อย ก็ถือว่าเข้า พอใช้ได้ครับในขณะที่แบต ยังมีไฟน้อยครับ ถ้าเกิด ก็เปิดจอติดครับเพราะว่าเรากระตุ้น มีไฟในแบต สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สามารถเปิดเครื่องได้แล้วครับ หลังจากนี้เราก็จะ ชาร์จไว้นานๆครับ ก็ยังไม่ส่งงานลูกค้าครับเราจะชาร์จไว้สักสองชั่วโมงครับ เพื่อให้แน่ใจว่า ถ้ามีไฟในแบตบ้างแล้วจะชาร์จเข้าดีไหม กระแสจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วถ้าดู ดูโดยโดยภาพรวมแบต ยังใหม่อยู่ครับแบตเครื่องนี้ครับ ก็ยังใหม่อยู่ยังใช้ได้อยู่ครับใช้งานได้ต่อ โอเคครับแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ